แล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันเค้นเหนื่อยก็แค่ รู้สึกว่าเค้นไปใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ ทำไมเค้นโลภ
โลภค่ะ <laughs> อืมก็เราต้องดูโลภไปด้วยใช่ไหมคะหรือว่า
ดูได้ก็ดี
ค่ะ
ถ้าดูไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ
มันก็ดูยากเหมือนกันนะสำหรับบางคน
ค่ะ แล้วยังมีจุดอ่อนอย่างอื่นที่ต้องดูอีกไหมคะอาจารย์
ไม่มีหรอกถ้าเราไม่ทิ้งคำบริกรรมเนี่ยคือไม่ทิ้งวิหารธรรมเนี่ย จิตน่ะของเก่าเคยเดินปัญญาแล้ว พอมันมีแรงมันตั้งมั่นขึ้นมามันจะเดินปัญญาต่อได้เอง
ค่ะ
นึกออกป่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทำไมทุกอย่างตันหมด
ค่ะ
เพราะว่า แรงไม่มีแล้ว
ค่ะ
ทุกคนจำนะสมาธิเป็นของเสื่อม เป็นของใช้แล้วหมดไป อย่าคิดว่าวันนี้มีแรงภาวนามีแรงเจริญปัญญาแล้ว ไม่ต้องทำสมาธิแล้ว เคยตั้งมั่นวันนี้เราไม่ซ้อมเดี๋ยวมันก็ไม่ตั้งมั่น เคยมีแรงเราไม่ซ้อมไม่สะสมกำลังของสมาธิเดี๋ยวก็ไม่มีแรง แล้วฝืนเดินปัญญาไปมันก็เดินปัญญาไปเหมือนมีดทื่อๆอ่ะ พยายามเอามีดทื่อๆไป ฟันกิ่งไม้สักกิ่ง ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก นั้นกำลังของจิตสำคัญสมาธิสำคัญนะ ทิ้งไม่ได้หรอก
แล้วก็ ค่ะ